ซึ่งลูกนี้ก็ต้องชมโยเลียนทิมเบอร์กับโบกโยซาก้านะครับนี่คือภาพที่ผมอยากเห็นมากๆเราเนี่ยได้เห็นเบนไวท์เล่นร่วมกับซาก้ามาตินโอเดกาได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นทิมเบอร์เนี่ยก็ต้องพยายามจูนกันใหม่นะครับแล้วก็เริ่มที่จะเห็นความเข้าใจกันลูกนี้เนี่ยซาก้านะครับเริ่มจากเขาอีกแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกครั้งกับเจาะเกม Channel คลิปนี้เราจะมาเจาะหลังเกมคู่อาร์เซนอลเปิดเอมิเรตสเตเดียมเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ไปได้4-2 ซึ่งจริงๆเนี่ยหลังจบเกมนะครับผมก็มีทำคลิปไปครั้งหนึ่งแล้วซึ่งคลิปนั้นเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นความรู้สึกนะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยแม่งมันสวิงจริงนะสำหรับความรู้สึกในการเชียร์บอลนะครับจากที่จะชนะง่ายๆนะครับแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกลายเป็นต้องมาลุ้นจนถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บเลยก็เรียกว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างสนุกตื่นเต้นและก็เสียวมากๆจริงๆแต่ว่าสุดท้ายอาร์เซนอลก็เอาตัวรอดแล้วก็ชนะไปได้นะครับถึงตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลเป็น1ใน2ทีมร่วมกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ยังไม่แพ้ใครในซีซั่นนี้ก็ต้องมารอดูนะครับว่าใครเนี่ยจะแพ้ก่อนกันก็หลังจากนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นช่วงที่อาร์เซนอลต้องเดินหน้าต่อไปนะครับเราได้ผ่านโปรแกรมที่มันยากมาแล้วเพราะฉะนั้นในเกมที่เหลือเนี่ยมันก็ต้องเก็บให้ได้นะครับจนไปถึงเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลส่วนคลิปนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเจาะรายละเอียดในเกมนะครับแต่ละประตูของอาร์เซนอลเนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงกันบ้างก็เดี๋ยวค่อยๆไปไล่เรียงกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันแต่ก่อนจะไปชมเนื้อหาคลิปเนี่ยฝากเพื่อนๆคนไหนแวะเวียนกันเข้ามายังไม่ได้กด Subscribe ก็ฝากกด Subscribe กันหน่อยนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเพราะว่าการไลค์เนี่ยมันช่วยเปิดการมองเห็นให้กับคลิปแค่นี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจที่มากมหาศาลสำหรับช่องเล็กๆช่องนี้แล้วล่ะครับ ขอเริ่มที่ตารางคะแนนล่าสุดนะครับต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงมีการเปลี่ยนมือแล้วนะครับผลปรากฏว่าเป็นลิเวอร์พูลที่สามารถบุกไปเอาชนะวูฟนะครับแล้วก็ขึ้นมานำเป็นจ่าฝูงในตอนนี้เตะไป6เกมเนี่ยมี15คะแนนอันดับ2เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ6เกมมี14คะแนนส่วนอาร์เซนอลอันดับ3 6เกมมี14คะแนนด้วยเช่นกันแต่ว่าค่าประตูได้เสียเนี่ยเป็นรอง1ลูกส่วนอันดับ4นะครับเป็นเชลซี6เกมเนี่ยมี13คะแนนถือว่าฟอร์มค่อนข้างดีนะครับเชลซีในตอนนี้เนี่ยเรียกว่าน่าจะเป็นอีกทีมหนึ่งที่น่ากลัวมากๆนะครับโอ้โหเกมล่าสุดเนี่ยโคพาเมอร์ก็จัดไปคนเดียว4ลูกนะและแถมเกิดขึ้นในครึ่งแรกด้วยก็ต้องชื่นชมนะครับว่าเชลซีตอนนี้เนี่ยกำลังมาแรงจริงๆไปต่อกันที่หลังเกมเลยดีกว่านะครับผมขอเริ่มที่11รายชื่อตัวจริงหลังจากที่มีการประกาศออกมานะครับผลปรากฏว่าไม่มีการพลิกโผอะไรเลยเรียกว่ามิเกลเตต้าเนี่ยยังจัด11ผู้เล่นชุดเดิมนะที่เจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ดาวิดลายานะครับผ่านความฟิตลงมาเป็นมือหนึ่งเฝ้าเสาให้กับอาร์เซนอลได้ส่วนเซนเตอร์2คนก็กาเบรียลมากาเยสกับวิลเลียมสลิบาเช่นเดิมแบ็คขวาก็ยังเป็นทิมเบอร์ส่วนด้านซ้ายก็เป็นคาราฟิโอลี่ตรงกลางนะครับเป็นโทมัสปาเตกับเดคันไล ส่วนแนวรุกเนี่ยมีบุกโยซาก้า เลนโดทอสซา กาเบรียลมาติเนลลี่ และหน้าเป้าเป็นคายาแวตเริ่มเกมมานะครับก็เป็นอาร์เซนอลที่ครองบอลได้เหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็พยายามที่จะเปิดเกมรุกเข้าใส่นะแต่ว่าจังหวะแรกเนี่ยกลายเป็นเลสเตอร์ที่มีโอกาสก่อน ซึ่งนี่คือโอกาสเดียวของเลสเตอร์ในช่วงครึ่งแรกเลยนะครับหลังจากนั้นเนี่ยต้องบอกว่าความกระหายของนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยมันมุ่งมั่นแล้วก็ตั้งใจมากๆนะครับมีการ pressing ที่ดุดันขึ้นมาขึงเกมรุกแย่งบอลได้เร็วนะครับเลสเตอร์เนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสในการทำเกมหรือว่าตอบโต้ได้เลยนะตรงกลางเนี่ยเป็นอาร์เซนอลที่เก็บไว้ได้ทั้งหมดแล้วก็จะเดินหน้าบุกใส่ตลอดนะครับเรียกว่าครึ่งแรกเนี่ยเป็นเกมที่ค่อนข้าง clean มากๆนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าอย่างชัดเจนเหลือแค่จะรอประตูมาตอนไหนแค่นั้นนะครับซึ่งในนาทีที่ 15 เนี่ยก็เป็นโอกาสแรกของอาร์เซนอลนะซึ่งลูกนี้ผมรู้สึกว่าค่อนข้างเป็นโอกาสทองนะครับโดยบุกโยซาก้าเนี่ยได้บอลทางด้านขวาก่อนที่จะเลี้ยงตัดเข้ามาตรงกลางนะครับแล้วก็ไหลต่อให้กับกาเบรียลมาติเนลลี่ซึ่งมาตี้ลูกนี้ก็จับบอลไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็จังหวะยิงเนี่ยก็เหินข้ามคานไปอีกแล้วอ่ะ ซึ่งผมก็อยากจะให้มาตี้เนี่ยมีความมั่นใจนะครับในเกมนี้เนี่ยผมก็ลุ้นมากๆขอให้มาตี้เนี่ยยิงประตูได้แล้วก็สุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำได้จริงๆหลังจากที่อาร์เซนอลกดอยู่นานนะครับในนาทีที่ 19 เนี่ยก็ได้ประตูขึ้นนำซึ่งลูกนี้ก็ต้องชมโยเลียนทิมเบอร์กับบุกโยซาก้านะครับนี่คือภาพที่ผมอยากเห็นมากๆเราเนี่ยได้เห็นเบนไวท์เล่นร่วมกับซาก้ามาตินโอเดกาได้อย่างยอดเยี่ยมแต่ว่าพอเปลี่ยนมาเป็นทิมเบอร์เนี่ยก็ต้องพยายามจูนกันใหม่นะครับแล้วก็เริ่มที่จะเห็นความเข้าใจกันลูกนี้เนี่ยซาก้านะครับเริ่มจากเขาอีกแล้วซึ่งเลี้ยงบอลตัดเข้าไปข้างในนะแล้วก็ กึ่งๆตอกส้นให้กับโยเลียนทิมเบอร์ที่ overlap ขึ้นมาเป็นการเข้าทำที่ค่อนข้างสวยเลยนะครับแล้วก็ทิมเบอร์ก็ assist ได้อย่างดีมากๆนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยในกรอบเขตโทษอาร์เซนอลมีอยู่3คนนะครับแต่ว่าเขาก็เปิดเข้ามาในตำแหน่งที่ค่อนข้างดีแล้วก็เป็นกาเบรียลมาติเนลลี่ที่วิ่งมาแล้วก็ยิงลูกนี้จริงๆเนี่ยก็ไม่ค่อยเต็มเท้านะครับถือว่าได้ทิศทางน้ำหนักเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีแต่มันก็ดีพอที่จะเป็นประตูซึ่งถ้ายิงเต็มเท้าก็ไม่รู้ว่าจะเหินหรือว่าจะติดเซฟอีกนะครับพอยิงในจังหวะที่มันคาดไม่ถึงเนี่ยมันก็เลยทำให้ผู้รักษาประตูของเขานะครับอย่างเออร์เมนเซนเนี่ยไม่สามารถที่จะป้องกันได้นะครับอาร์เซนอลก็นำ1-0หลังจากที่นำไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นอาร์เซนอลที่ครองบอลได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็พยายามเดินหน้าหาประตูที่2ต่อไปโดยเลสเตอร์เนี่ยแทบจะงงหัวไม่ขึ้นจริงๆนะต้องบอกว่ารูปเกมในครึ่งแรกเนี่ยมัน clean มากๆนะครับอาร์เซนอลเล่นได้เหนือกว่าแล้วก็ perfect มากๆแล้วก็มาได้ประตูที่2เนี่ยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับแล้วก็เป็นนาทีที่ค่อนข้างดีด้วยนะจบครึ่งแรกด้วย 2-0 เนี่ยเป็นอะไรที่ดีมากๆลูกนี้ก็ต้องชมทางด้านฝั่งซ้ายนะครับบอลเนี่ย เริ่มมาจากดิคไลนะแล้วก็ส่งต่อไปให้กาเบรียลมาติเนลลี่นะครับก่อนที่มาร์ตี้เนี่ยจะจ่ายเข้ามาข้างในลูกนี้ก็ถือว่าจ่ายได้ดีเลยนะเหมือนกับเป็นจังหวะซ้อมทั้งด้านซ้ายด้านขวานะครับมีการเปิดบอลเข้ามาข้างในด้วยลูกเลียดเนี่ยแล้วก็ให้ข้างในเป็นคนเข้าชาร์จโดยลูกนี้เนี่ยมาร์ตี้ก็ปาดเข้ามาแล้วก็เป็นเลนโดทอสซานะที่ยิงแบบเฉือนๆอีกแล้วจริงๆเนี่ยคล้ายกันมากเลยนะลูกแรกกับลูก2เนี่ยก็ต้องชมว่าทอสซาก็ทำได้ดีมากๆนะครับลูกนี้เอเมนเซนก็หมดสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งอาร์เซนอลนำ2-0 จบครึ่งแรกนะครับด้วยสกอร์ห่าง2ลูกเป็นอะไรที่ผมสบายใจมากๆพูดตรงๆเลยนะครับว่าด้วยรูปเกมในครึ่งแรกเนี่ยมันยากมากที่เลสเตอร์เนี่ยจะสามารถเจาะประตูอาร์เซนอลได้ลายาเนี่ยแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะคือมองยังไงเนี่ยครึ่งหลังมีแค่รอประตูที่3ประตูที่4เท่านั้นนะครับคิดว่ายังไงเกมนี้ก็น่าจะ clean sheet แต่ว่าโอ้โหในช่วงครึ่งหลังเริ่มไปแค่นาทีเดียวเท่านั้นอาร์เซนอลนะครับมาเสียฟรีคิกและลูกนี้คือต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยพลาดน้อยมากนะลูกแบบนี้เนี่ยเราแทบจะไม่เห็นมาในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับในการโดนลูกตั้งเตะแบบนี้แต่จังหวะนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยละเอียดจริงๆนะคือการป้องกันลูกนี้เนี่ยเป็นคายาแวตที่เหมือนจะหลงจังหวะหลอกในการเปิดของเลสเตอร์นะครับมีการถอยลงไปข้างล่างเล็กน้อยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็เป็นจัสตินนะที่พุ่งก็มาหม่งได้นะครับโดยที่ไม่มีใครประกบอ่ะคือโล่งมากๆปกติเนี่ยเราจะแทบจะไม่เห็นเลยนะครับภาพอย่างนี้แล้วบอลแม่งก็ดันไปแบบฉลับคายาแวตซะอีกนะเข้าประตูไป ตอน 2-1 เนี่ยโอ้โหผมก็เริ่มเอ๊ะแล้วนะเริ่มช็อกแล้วนะแต่แค่นั้นยังไม่พอนะครับหลังจากที่อาร์เซนอลโดนประตูเนี่ยต้องบอกว่ารูปเกมเนี่ยแม่งเปลี่ยนไปเลยนะเป็นเลสเตอร์ที่ครองบอลได้แล้วก็พยายามที่จะบุกนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่สามารถที่ทำประตูได้ซึ่งอาร์เซนอลจริงๆก็มีโอกาสนะในช่วงนั้นแต่เลสเตอร์เนี่ยดูดีขึ้นจากในช่วงครึ่งแรกแบบชัดเจนนะครับแล้วก็มาช็อกมากๆกับประตูที่2โอ้โหลูกนี้พูดตรงเลยว่า แม่งยิงโคตรดีเลยอ่ะจัสตินเนี่ยคือต้องยอมนะครับลูกนี้ก็เลสเตอร์ขึ้นเกมมาทางด้านซ้ายนะครับแล้วก็เป็น basic อยู่แล้วในการเปิด cross มาเสา2แต่ว่าถ้าเราดูในรูปนะครับก็จะเห็นว่าคาราฟิโอลี่เนี่ยมีหุบเข้าไปข้างในซึ่งปกติมันก็เป็นตำแหน่งที่เขาต้อง cover ตรงนั้นอยู่แล้วนะจริงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าควรจะเป็นปีกมากกว่าที่ต้องถอยลงมาประกบลูกนี้นะครับแต่ก็เข้าใจได้ว่าลูกนี้เนี่ยอาร์เซนอลขึ้นไป press ข้างบนนะแล้วก็เสียบอลแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเลสเตอร์ที่ขึ้นเกมมาทางด้านซ้ายก็ต้องชมของเลสเตอร์ด้วยนะที่เปิดได้ดีมากๆนะครับน้ำหนักค่อนข้างเป๊ะมากแล้วก็จัสตินคือมึงก็ยิงได้ดีโคตรๆอ่ะโห คือหมดสิทธิ์สำหรับลาย่าจริงๆนะครับ ก็ลูกนี้อาจจะต้องกลับไปแก้ไขกันหน่อยนะครับ ว่าสุดท้ายเนี่ยใครจะเป็นคนตามตัวสุดท้ายของคู่แข่งลงมา ก็เป็นเลสเตอร์ที่ตีเสมอได้ 2-2 ต้องบอกว่าผมเนี่ยช็อกมากนะครับ แต่ว่าความรู้สึกเนี่ยมันก็ยังรู้สึกว่าเดี๋ยวอาร์เซนอลก็อาจจะยิงได้นะ เพราะว่ารูปเกมเนี่ยจริงๆอาร์เซนอลเนี่ยเหนือกว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ พอโดน 2-2 อาร์เซนอลก็เดินหน้าบุกไม่ยั้งนะครับ คือนี่คือโอ้โหวันที่เออร์เมเซนเนี่ยประกาศชื่อให้โลกรู้จริงๆนะ อาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสจ่อๆเนี่ย2ครั้งที่ควรจะเป็นประตูมากๆนะครับ ในนาทีที่ 67 ลูกนี้เนี่ยเป็นบุกโยซาก้าที่ยิงแล้วก็ไปฉลับนะครับ สุดท้ายเนี่ยบอลก็มาเข้าทางคายอาเวตได้วอลเล่จ่อๆ คือมึงเซฟได้อะโอ้โห ผมนี่แบบงงมากเซฟลูกนี้ได้อีกนะครับ จากนั้นไม่พอลูกที่ช็อกไปมากกว่าเดิมนะครับ นั่นคือในนาทีที่ 73 เป็นการบิวอัพพลาดนะครับ ซึ่งเป็นเออร์เมเซนผู้รักษาประตูของเลสเตอร์นั่นแหละที่จ่ายบอลพลาด แล้วก็ต้องชมเดคไลท์มากๆที่อ่านทางบอลได้ดี และจ่ายหักข้อให้กับเลนโดทอสซาในตำแหน่งที่ดีมากๆนะครับ ก็โหพูดตรงๆเลยว่าลูกนี้ sense ของเดคไลท์เนี่ยค่อนข้างดีมากๆ ซึ่งบอลพอมาถึงทอสซาเนี่ยเขาเลือกได้เลยนะว่าจะยิงหรือว่าจะทำอะไรต่อนะครับ และสุดท้ายเนี่ยเขาก็แต่งบอลเพื่อที่จะยิง คือลูกนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้โทษทอสซานะ คือต้องชมเออร์เมเซนจริงๆว่าแม่งเซฟได้ยังไง เขาก็ไม่ผิดนะครับ บอลระยะนี้เจาะๆขนาดนี้เนี่ยก็ต้องเลือกยิงเป็นเรื่องปกติ แต่ว่าจริงๆเนี่ยทางด้านขวาก็ยังมีคายาเวตที่ว่างอยู่นะ คือสุดท้ายเนี่ย จะตัดสินใจยังไงก็ไม่ได้ผิดนะ ก็ต้องชมเออร์เมนเซนจริงๆว่าเขาเนี่ยแม่งทำได้ดีมากๆเซฟได้ยังไง หลังจากลูกนี้ไม่เข้านะครับ ผมก็เริ่มเอ๊ะแล้วนะ เริ่มแบบเอ๊ะมันแปลกๆแล้วนะ มีโอกาสขนาดนี้มึงยังยิงไม่ได้นะครับ แล้วก็แบบเอ๊ะมันจะจบแบบนี้หรือเปล่านะ จนมาในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับ ก่อนหน้านั้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีโอกาสมาเรื่อยๆนะ แต่ก็ ไม่ผ่านมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกโหม่งของคาราเฟโอลี่หรือว่าลูกยิงอื่นๆนะครับ แต่ว่าในช่วงทดเวลาบาดเจ็บเนี่ยนาทีที่ 93 นะครับ ลูกนี้อาร์เซนอลก็มาได้ประตูขึ้นนำ 3-2 ซึ่งรายละเอียดนะครับในลูกนี้ก็เป็นลูกตั้งเตะอีกแล้วนะ เป็นลูกเตะมุมอีกแล้วนะครับ ฝั่งด้านขวาเป็นบุกโยซาก้าที่เปิดเข้ามา โดยในเกมนี้เนี่ยจริงๆอาร์เซนอลมีโอกาสในการเปิดลูกเตะมุมเยอะมากนะ มีทั้งได้โอกาสมงนะครับ หรือว่าเปิดแล้วก็ไม่เข้าเป้าก็เยอะ แต่ว่าลูกนี้ก็ต้องชมจริงๆนะว่าสูตรอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างดีมากๆนะครับ โดยในจังหวะนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเรนโดทอซาเนี่ยยืนอยู่บริเวณเสา2แต่ว่ามีนักเตะอาร์เซนอลเนี่ยหลายคนนะครับ ซึ่งเป็นลูกปกติอยู่แล้วที่เราเห็นเป็นประจำนะครับ นักเตะอาร์เซนอลจะกองมาที่เสา2พอบุกโยซาก้าเนี่ยวิ่งเข้ามาเปิดนะครับ นักเตะก็จะวิ่งเข้าไปตรงกลางนะ เพื่อบล็อกทั้งผู้รักษาประตูแล้วก็ บล็อกนักเตะของเลสเตอร์นะครับเราก็จะได้เห็นชัดเจนเลยว่าเลนโดทอซาเนี่ยโล่งมากๆนะครับเพราะว่านักเตะคนอื่นเนี่ยบล็อกให้หมดแล้วจริงๆเนี่ยลูกแบบนี้เนี่ยมันเกิดขึ้น2ครั้งในเกมนี้ก่อนหน้านี้เนี่ยอาร์เซนอลก็เล่นสูตรนี้ครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ได้ประตูแต่ลูกนี้เนี่ยพอบอลมาถึงทอซาเนี่ยเขาก็พยายามเปิดยัดเข้าข้างในนะครับแล้วก็หวังที่จะไปโดนนักเตะใครคนใดคนหนึ่งนะเข้าประตูและสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับก็ต้องชมจริงๆว่าลูกเตะมุมของอาร์เซนอลก็ยังเป็นทีเด็ดแล้วก็เป็นอะไรที่มันหวังพึ่งได้นะในการทำประตูเนี่ยตอนนี้เรียกว่าแทบจะแบบได้ลุ้นมากๆทุกครั้งเลยนะครับก็อาร์เซนอลนำ3-2ในช่วงทดเวลานะครับผมก็โอ้โหดีใจบ้านแตกอะตอนนั้นแล้วก็สุดท้ายอาร์เซนอลก็มาได้ประตูที่4นะครับปิดฝาโลงจากลูกที่ คายอาเวตเนี่ยยิงเข้าไปจริงๆลูกนี้ก็ถือว่ามีโชคเล็กน้อยนะครับเพราะว่าลูกเนี่ยมันมาจากจังหวะของกาเบรียลเจซุสนะครับซึ่งจริงๆเจซุสลูกนี้ก็ควรทำให้ดีกว่านี้นะจะจ่ายหรือว่าจะทำยังไงนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยเขาเลี้ยงเข้าขวาแล้วก็ยิงค่อนข้างเบาแต่โชคดีที่ผู้รักษาประตูเนี่ยปัดแล้วก็บอลกระเด้งออกมาแล้วก็เป็นราอีมสเตอร์ลิงนะที่พุ่งเข้าไปหาบอลจนสุดท้ายเนี่ยนักเตะของเลสเตอร์ต้องจิ้มบอลนะครับมาโดนคายาเวตแล้วก็เข้าประตูไปอาร์เซนอลก็ชนะไป4-2ถือว่าเป็นเกมที่สนุกกดดันแล้วก็เสียวมากจริงๆก็ต้องขอชื่นชมนักเตะอาร์เซนอลนะครับว่ามีใจเกินร้อยไม่ยอมแพ้ในการยิงประตู ก็มาดูสถิติหลังเกมกันหน่อยนะครับเกมนี้อาร์เซนอลเนี่ยครองบอล 75% เลสเตอร์เนี่ย 25% อาร์เซนอลมีโอกาสยิง 37 ครั้งนะครับโอ้โหเยอะมากเข้ากรอบ 17 ครั้งโอ้โหอันนี้มันเยอะเข้าไปอีกคือต้องชมจริงๆว่าผู้รักษาประตูมันเหนียวมากในเกมนี้ส่วนเลสเตอร์นะครับมีโอกาสยิงแค่ 5 ครั้งเข้ากรอบ 3 ครั้งนะได้ 2 ประตูเลย ค่า XG เนี่ยอาร์เซนอล 4.12 นะครับได้ 4 ประตูส่วนเลสเตอร์เนี่ยแค่ 0.27 เท่านั้นก็ชัดเจนนะครับว่าจังหวะจบของเลสเตอร์ในเกมนี้เนี่ยมันค่อนข้างคมมากๆโดยรวมเนี่ยเป็นเกมที่อาร์เซนอลเหนือกว่าอย่างชัดเจนนะครับแล้วก็หาโอกาสเข้าทำเยอะกว่าอย่างชัดเจนแต่ว่าลูกทีเด็ดทีขาดเนี่ยเลสเตอร์เขาก็สามารถสร้างให้เห็นได้นะว่าเขาเนี่ยใช้โอกาสแค่แบบ5ครั้งเนี่ยแต่ได้2ประตูมาได้นะครับก็เป็นอะไรที่มันประมาทไม่ได้จริงๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรูปเกมต่างๆต่อไปผมขอไปพูดถึงนักเตะกันบ้างคนแรกนั่นคือบูกาโยซาก้าในเกมนี้เนี่ยเราได้เห็นซาก้าพยายามที่จะเป็นผู้นำในเกมรุกแบบชัดเจนมากๆนะปกติเนี่ยเราก็ไม่ค่อยเห็นซาก้าห่วงบอลขนาดนี้นะครับเขาเนี่ยพยายามที่จะลากเลื้อยทำเกมนะเพื่อเปิดโอกาสให้คนอื่นก่อนหน้านี้เนี่ยตอนที่เรามีมาร์ตินโอเดกานะครับมันก็มีคนในช่วยแบ่งเบาในการสร้างสรรค์เกมแล้วก็มาร่วมเล่นกับบุกโยซาก้าด้วย พอไม่มีโอเดกาเนี่ยซาก้าก็ต้องขึ้นมาเป็นผู้นำนะครับในการทำเกมรุก แล้วเขาก็ถือว่าทำได้ดีเลยนะ ผมรู้สึกว่าเกมนี้เนี่ยซาก้าแสดงให้เห็นถึงความมุ่งมั่นแบบชัดเจนมากๆ เขาเป็นคนที่จ่าย key pass 8 ครั้งเยอะที่สุดในเกมด้วยนะครับ ก็ขอให้รักษาสภาพร่างกายให้ดีๆต่อไปแล้วกันนะครับ ห้ามเจ็บเด็ดขาด แล้วก็รอการกลับมาของกัปตันทีมตัวจริงนะมาตินโอเดกานะครับ คนต่อไปนั่นคือเลนโดทอสซาในเกมนี้เนี่ยเขาก็ทำหน้าที่แทนมาตินโอเดกาดได้ดีนะครับ มันอาจจะแบบไม่ได้ create แบบเทียบเท่าโอเดกาดแต่ว่าการที่เขามีทักษะที่คล่องตัวในการดึงบอลจ่ายบอลแล้วก็ลูกยิงที่เขาค่อนข้างคมอยู่แล้วในกรอบเขตโทษเนี่ยมันก็พอที่จะนำมาทดแทนได้นะครับ ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนกาเบรียลมาติเนลลี่ก็ยิง1จ่าย1นะครับ ถือว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมของเขาหลังจากที่ไม่ยิงประตูมานานมากๆนะครับ แล้วก็พลาดโอกาสทองไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าในเกมนี้สามารถยิงประตูได้แล้ว แล้วก็ทำแอสซิสต์ได้ด้วย ก็หวังว่าจะเป็นเกมหนึ่งที่เขาเนี่ยเรียกความมั่นใจกลับมานะครับ ถ้าเกิดว่ามาร์ตี้เนี่ยกลับมาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมเหมือนเดิมเนี่ย เราก็จะมีทั้งซ้ายทั้งขวาที่มันอันตรายมากๆนะครับ ส่วนคาราฟิโอลี่เป็นคนที่ผมค่อนข้างชอบมากๆนะ คือเป็นแบ็คที่เติมได้มันมากจริงๆอ่ะผมเห็นแล้วก็ มันดูแล้วสนุกจริงๆนะครับ แต่ว่าการเข้าบอลของคาราฟิโอลี่เนี่ยก็ยังแบบทุ่มจนเกินไปนะ บางครั้งเนี่ยมันหลุดมันก็หลุดเลยนะครับ หรือว่าอาจจะต้องตัดฟาวล์ซึ่งเกมนี้ก็ได้ไปอีกหนึ่งเหลืองด้วยนะครับ ก็ถือว่าค่อยๆปรับตัวเข้ากับทีมไปแล้วกันนะครับ ส่วนโยเลียนทิมเบอร์ตอนนี้กลายเป็น King Assist ไปแล้วนะ เกมนี้ก็ assist ได้อีกนะครับ เริ่มที่จะเข้าขากับบุกโยซาก้ามากขึ้นในการเล่นจังหวะวิ่งอ้อมหลังนะครับ หรือว่าเล่นร่วมกันเนี่ย ผมรู้สึกว่าค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเขาสามารถทำจังหวะร่วมกับบุกโยซาก้าได้เหมือนกับตอนที่เบนไวท์เนี่ย มันก็จะเป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับ เราก็จะมีนักเตะที่สามารถหมุนเวียนได้ตลอด ส่วนเดแคลนไลท์ในเกมนี้ก็ยังอยู่ในมาตรฐานตัวเองนะครับ ช่วยตรงกลางได้ดีมากๆ ในช่วงท้ายเกมที่มีการถอดโทมัสปาเตออก แล้วก็ส่ง เอ็มวาเนลี่ลงมาเนี่ยเดแคลนไลท์ก็ลงไปยืนเป็นเบอร์ 6 ซึ่งผมก็รู้สึกว่าทำได้ดีเลยนะ พอเห็นจังหวะแบบนี้นะครับ มันก็เกิดความคิดว่า เอ๊หรือจะให้เดแคลนไลท์เนี่ยลงไปยืนเป็นเบอร์ 6 นะครับ แล้วก็เสี่ยงส่งเอ็นวาเนลี่เนี่ยลงเป็นตัวจริงดีไหม เพราะว่าเกมนี้เนี่ยน้องลงมาแล้วก็สร้าง Impact ได้เยอะมากนะ จังหวะแรกก็สามารถเลี้ยงบอลนะครับ กล้าเลี้ยงขึ้นมาแล้วก็ยิงเกือบจะเข้าประตูด้วย ก็ถือว่าลงมาแล้วก็มันเห็นทิศทางที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ก็รอดูว่ามิเกลไตต้าเนี่ยจะตัดสินใจยังไง เพราะว่าโทมัสปาเตเนี่ยพูดตรงๆเลยว่าฟอร์มค่อนข้าง drop นะครับ ถึงตอนนี้เนี่ยผ่านมาแล้ว 5-6 เกมเนี่ยเขาก็ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่แบบยอดเยี่ยมเหมือนเมื่อก่อนเลยนะครับ ก็มารอดูอีกทีหนึ่งแล้วกันว่าโทมัสปาเตจะเรียกฟอร์มเก่งได้หรือเปล่า หรือว่ามิเกลเตต้าจะมีการปรับเปลี่ยน แล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ นั่นคือมิเกลเมริโนตอนนี้ก็มีข่าวว่ากลับมา ฟิตซ้อมได้แล้ว แต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ซ้อมกับทีมนะครับ อาจจะต้องซ้อมแยกไปก่อน ก็อย่างน้อยก็เป็นข่าวดีแล้วกันนะครับ ก็มารอลุ้นว่าสุดท้ายเนี่ยมิเกลเมริโนจะกลับมาแล้วก็ลงสนามได้เกมไหน ถ้าเกิดว่าเขากลับมาเนี่ยผมคิดว่าตรงกลางอาร์เซนอลน่าจะดูดีขึ้นกว่าตอนนี้เยอะแน่นะครับ ก็มารอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยอาร์เซนอลดูเหนือกว่าเยอะเลยนะครับ แต่ว่ามาเสียสมาธิไปสักแป๊บหนึ่งจนโดนตีเสมอ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้นะครับ สามารถยิงประตูได้ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ส่วนในเกมต่อไปของอาร์เซนอลนะครับ ต้องเล่นในฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็เป็นเกมหนักด้วยนะ ด้วยการเปิดบ้านรับการมาเยือนของปารีสถือว่าเป็นอีกเกมหนึ่งที่สำคัญนะอาร์เซนอลต้องเอาชนะเกมนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่าเกมแรกเนี่ยทำได้แค่เสมอกับอตาลันตานะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นในบ้านเนี่ยมันเป็นเกมที่ต้องหวังไม่ว่าจะเจอกับใคร ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเกมนี้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลย วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ